สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับ vlog ของ FULL SENSE นะครับก็วันนี้เขาเรียกว่าฤกษ์งามยามดีไม่ได้ถ่ายคลิปมาค่อนข้างนานวันนี้เขาเรียกว่าเดี๋ยวเราจะมี watch party นะครับที่บ้านของจีจังเดี๋ยวเราก็จะเก็บพวกบรรยากาศระหว่างเราอยู่ที่แคมป์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปที่บ้านจีจังกันแต่ว่าตอนนี้คือคนอื่นถ่ายคลิปกันอยู่ข้างนอกนะครับ ก็หลักๆวันนี้จะมี2คู่เราจะไปทำอะไรบ้างพี่นิววันนี้
ก็ watch party แล้วก็พียา
หยอกหยอกหยอกไม่ดีครับไม่ดีไม่ดีเราแค่วันนี้เขาแค่จะ watch party เฉยๆเป็นการรวมกันแล้วก็ไปเที่ยวบ้านจีจังด้วยนะฮะไปให้ดูกันว่าเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างตอนนี้ก็รอข้างนอกพร้อม
เห็นว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่เหรอเขาบอกมีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ
มีเซอร์ไพรส์
อ่ะดีๆอันนี้ผมไม่รู้เลยเขาแค่บอกกับผมที่เกาหลีว่า
มันคือ
โหเฮียที่ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไอ้เพิ่งบอกเมื่อวาน โฟกัสก่อนดิ
ใช่พี่
ไหน
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่พรุ่งนี้วันที่14กรกฎาคมจะเซอร์ไพรส์มันด้วยการ
แล้วเดี๋ยวกูจะจัดแฟนเก่ามันทุกคนมารวมกันพรุ่งนี้ ตั้งแต่คนแรกสุดเป็นคนปัจจุบันแล้วก็เอามานั่งคุยกันปรับทัศนคติ
ตามนั้นแหละ
โอเคเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเซอร์ไพรส์กูด้วยเหมือนกัน ดูคนขยันแห่งปีนะท่านผู้ชมอะโฟกัสแบบสุดหัวใจอะคิดดูดิ
เรียกว่าเป็นการละไอ้นี่
คือแม่งขยันกว่าพวกคนแข่งอยู่นะเว้ยคือไม่ว่าเราจะแพ้แค่ไหนดูไอ้ทอมดิ ดูดิยังไม่หลุดอะคิดดูดิยังไม่หลุดเลยตั้งแต่เนี้ยมากดคลิกซ้ายค้างยังไม่หลุดเลย อย่าหลุดให้เห็นนะเฮียกล้องจับอยู่ไอ้ทอม
เอาดิโฟกัสเลยนะฮะเงี้ย
เชียร์
โจ๊กอายเขาอะ
ถือว่าของจริงอยู่ถือว่าของจริงอยู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับไปเดี๋ยวเจอกันตอนเดินทางแล้วก็ไปที่นู่น
ไอทีตามไอตาลดิ
มีบอกแล้วพี่โจ๊ก
แล้วไปตายคาห้องน้ำทำไง
พี่ตาลกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่
แล้วไปไงเราอ่ะ
ต้องเข้าโครงการมาลงมา14 ขวด อะไรล่ะซื้อชานมมา14 ขวด
เฮ้ยแต่มันกินได้ป่ะพวกเนี้ย
ไม่ได้มันมีน้ำตาล
น้ำตาลล้วน
น้ำตาลเยอะจัดเลย
เนี่ยน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลดังนั้นนี่ก็น้ำตาลนี่ก็น้ำตาล
ทำไมอ่ะ
เพราะน้ำตาลอะน้ำตาลถ้าเรากินลงไปแล้วถ้าเราเขาเรียกว่าไงถ้าเราแบบว่าไม่เอามันออกอะมันก็จะอยู่เฉยๆแล้วมันก็จะกองเป็นไขมันต่อ
พูดได้ดีพี่โจ๊ก
ที่นี่วิชาการสายบุรี
ได้เดี๋ยวนี่เดี๋ยวให้เด็กๆดูบัสก่อนบัสเนี่ยบัสลองยืนนี่บัสลองยืนนี่ตั้งแต่ไปคุมถุงชนมาเป็นไง
5 ทุ่มเที่ยงคืนมันก็จบแล้ว
ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายหนึ่งเกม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 
บัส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 มาเร็ว
มาเร็วมามา
โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางมาแล้วนะครับก็มี กระบะแดงพลาสติกกูเชื่อแล้วว่า14ขวดไอ้เหี้ยเอ็มเดิน3รอบไปเนี่ย โอเคครับเรามาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว
ว่ามันไม่โดนหรอก
ไม่มันไม่ดุเว้ยแต่ตัวข้างหลัง แม่บอกไม่ดุ
มันลุมพี่
ถามว่าที่ข้าวอยู่ไหนเมื่อไหร่ข้าวมาผม หิวมาก ผมหิวเหมือนกันนะผมยังไม่กินข้าวเลย ดูเลยของกินเข้ามุมด้วย คือปกติคนนั่งมุมอะมันต้องมีเนี่ย
ซ้ายขวา
แต่ลองจำลองเป็นไอ้นี่จำลองเป็นเด็ก
ไม่เล่น
เฮ้ยขอน้ำมะพร้าวได้ไหมครับ
รู้ได้ไงว่าเด็กเด็กอ่างชอบน้ำมะพร้าว ไปบ่อยเหรอ
อ่านในพันทิป
แล้วมึงไปอ่านทำไมมึงสนใจอยากไปเหรอ
มันขึ้นมา
ลูกอะไรน้ำมะพร้าว
ฮะ
ลูกอะไร
ของลูกเลย
สองลูกเท่าไหร่รวมกันเท่าไหร่สองลูกรวมกันเท่าไหร่
เริ่มต้นใน
600เหรอ
6,000
ถือว่ารู้จริง
ตัวใหญ่ด้วยดิ ใช่เหรอ
สวัสดีครับ ทุกคนในกล้อง
มากินนี่อยู่เลยเด็กอ้วนที
เดี๋ยวอะไรมันอ้วนแล้ว
อ้วนมากเลยช่องไอ้บัสเนี่ย
เอาไง
ดีดีองไม่กล้าเอาทีเอาหน่อยได้ทีนิ้วกลางอ่ะ นี่เนี่ย ของจริง
พี่พักไลฟ์ไม่รู้จักไหม
ฮะ เอ้าก็ข่าวก่อนถ้าขับรถผ่านมันก็ชูนิ้วกลางใส่
ไอ้บาสไอ้เหี้ยบอลลูนแตกมา แตกบัว
เออ
นี่นะกินเป็นเท่าแก่น้อยเลย
โคตรอร่อยอ่ะอร่อยจริง
มันย่อยยากด้วย หนุ่ยพี่น้อง อุ้ย
มึงไปกองไหนมึงคุยกองหน้า
ถ่ายเยอะเหลือเกินลง
เฮ้ย
เอาลูกไหน
ใครชนะวันเนี่ยดูบัสไอ้บัสนำ
ไอ้บัสสิช่อย
ไอ้บัสมันชอบโดดเรียนสมัยก่อนไปแทง
ใช่ แบบ
แม่ส่งมันไปขายปลาแต่ว่า
มันเล่นเมลยี่อ่ะแต่ก่อน
ใช่เหรอ
เออ
เริ่มแล้ว
มวยตังแม่หาเล่นมุก
เล่นเป็นละพัน
เป็นละพันเลยเหรอหมดตัวนี้ได้เป็นหมื่นเลยดิ
เสีย
อ๋อเหรอ
มาแล้วซีโร่ร้อยเมตร
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย Zero Point Break เว้ยมาแล้วเว้ย Zero Point Break เฮ้ยบาสอย่าบาสยาวแล้วบาส โอ้ยกูนอนก่อนเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห หัวตีอย่างนี้เลือดอย่างน้อยเลย นอน
โอ้
ยังไงเราเรียนเตอร์มาเก็บไปหนึ่งนะโดนโอ้ยมาแล้วเนี่ย
โดนว่ะ
มาเฮ้ยการแล้วเดินต่อมาสุดท้ายชาวเอาไหมฮะ
ชาวเยอะ
ไปเป็นเสียงต่อมายังไง
ยิง
แล้วก็
เอ็นไฟคนเดียว
เคลียร์ตัวแรกก่อน
นี่ มีไฟมีของต่อ
แล้วเวลามันจะต้องวางสไปร์แต่มันไม่น่าทันแน่ๆนะแบบนี้เราหันมาเดินใส่สอง
ฮันเตอร์
เดียว
ไอเอ็ม เอ็ม จัดเสียงดังเลย แทบเลยเฮีย
พี่ออย บอกผมมา ว่าใครจับโน้ตบุ๊กผมเมื่อกี้
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู อิงอิงอิงขยับเหรอ
อ่ะด้วยความที่เป็นรู้จักกันมานาน เมื่อกี้ใครโพสต์ Facebook
ผมไม่รู้ผมขึ้นไปข้างบน
โอเค
แต่ผมสงสัยอยู่ประมาณ2คน
มีใครบ้างครับสงสัยใครไอ้ยังไงบาส2คนโอเค
ที่ผมพูดเพราะผมเข้าข้างคนนะคุณโจ๊ก
โอเค2คนนะ มี2คน
ที่ผมคิดไว้นะ
เดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์กันนะครับ เรามาเซอร์ไพรส์พร้อมกัน โห ดูพี่ออย โอ้โห เดยดีพี่
ข้างในคืออะไรพี่
มาคอต
พี่แบบเขาทำที่อะไรอยู่ทำไมเข้าห้องน้ำนานจัง
ขี้
โหแล้วมีเสื้อซูเปอร์บัสด้วยเหรอ
สั่งทำมาเหรอพี่ออย
ใช่
ห้องมาแล้ว
เนี่ย เป็นคนอย่างเงี้ย
มันคือรถอะไรวะพี่ออย
โอ้โห
มันเป็นเค้กวุ้น เพราะว่ามันยังกินขนมปังไม่ได้ไง
โอ้
ใช่
ตอนนี้เรา set up อะไรเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เป็นการ watch party นะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมาให้ดูกันเยอะที่บ้านดีจังนะครับ
ผมแม่งดู TikTok เพลินนะหายไปชั่วโมงนึง
Yeah, it's your birthday.
Yeah.
ไหนมีใส่หมวกด้วยเหรอ
ตีใส่หมวกใส่หมวก เอ๊ะดูทำไมเลย
เอาเริ่ม Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. พี่ออยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเอง
เฮ้ยมันตูดใหญ่จัง กะเพราเหรอ
ใช่เหรอ
ได้เหรอ
ดูเค้กกะเพราดิ
กะเพราหมูกรอบ
กะเพราไก่ไข่ดาว
มันเป็นเค้กอะ
ดูเค้กดิ
เฮ้ยมันเป็นเค้กเว้ยแต่มันไม่ใช่ข้าวแต่แม่งเหมือนจริงสัตว์อ่ะ
โคตรเท่
โคตรเท่
มีไข่ดาวด้วยนะ
มันอยากกินข้าวกะเพราไข่ดาว แต่ว่ามันยังกินข้าวไม่ได้ก็เลยทำเค้กวุ้น
มันกินได้แล้ว
อ้าว Happy birthday
เอ๊ะว้าว
เค้กจะหล่น
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยลุ้นตรงนี้นะลุ้นตรงนี้นะลุ้นตรงนี้นะลุ้นอุ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้ทำไมมีเยอะจัง
โอลิเช่
อุ้ยอุ้ยแบงค์อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยแบงค์พันเลยเหรอ
มันเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ เรียกว่าวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็มีไป Watch Party Watch Party เสร็จปุ๊บก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่ออยจะมาเซอร์ไพรส์นะฮะ แต่ก็มาเซอร์ไพรส์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่า vlog นี้จะถูกใจทุกคนหลังจากที่ไม่ได้รับชมกันมานานบรรยากาศในบ้านอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ช่องของ FULL SENSE ด้วยนะครับผมไปละ เจอกันคลิปหน้า
ไป ติดจากที่ไหนมา
ติดจากบ้านสวย
เหี้ยคนเรานะเว้ย ส่วนรวมนะเว้ยจำไว้เลยเว้ย
อะไร อะไร อะไรอ่ะ ก็มาพี่โจ๊ก
Behind the scene
ที่ไฮเดซีคืออะไรโจ๊ก
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ติดโควิดมากี่วันละ
วันนี้อะไรวะ
6
5 6
เอ้ยเราวันที่6แล้วปะ
ผมอะซึ่งอันนี้
เออวันที่ 6 วันที่6เพิ่งไปเอายามาเจริญปะ
day 6 Day 6 after disaster Day 6 after fuck up
บอกเลยพวกผมจะทำการทดลอง Resident Evil
ไหน Resident Evil เหรอทำการทดลองเหรอ
หลังจากดู Resident Evil เราจะทำการทดลองกับ โควิด ให้เรากลายเป็นสายพันธุ์ใหม่
ตายมันทำดี
เออ
เยอะไปเว้ยจริง
ไอ้เหี้ยเรามันคือโควิดร่างโคลนไอ้เหี้ย
ไอ้ตาดูหนังเยอะมีใครเล่นเป็นจระเข้ตอนจบว่า
ตอนนี้ติดทุกคนครับ เป็น behind the scene เก็บไว้เพราะว่าตอนแรกตอนที่ติดโควิดก็คือวันที่ Happy Birthday บัตนั่นแหละย่าได้GoPro กลับมาแล้ว เดี๋ยวจะอัปโหลดให้ดูนะครับ ไปละ